เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ ก็อย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่าผ้าที่ใช้เป็นวัตถุดิบหลักนะ ในภาษาบัญชีเนี่ยเขาใช้ตัวย่อว่า ดี เอ็ม Direct Material นะคะ ตัวนี้เมื่อกี้เป็น วี ซี ถูกต้องนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราอธิบายเนาะ ถ้าเราไม่ผลิตเสื้อก็ไม่เกิดตัวนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดเราผลิตหนึ่งชิ้น ต้นทุนตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นสำหรับเสื้อหนึ่งตัวนะคะ สองชิ้น ต้นทุนตัวนี้ก็จะคูณสองเข้าไปสำหรับการผลิตเสื้อหนึ่งตัว แบบนี้ที่เรียกว่าต้นทุนผันแปรเนาะ variable cost นะคะ ตัวที่สองนะคะ ค่าจ้างแรงงานฝ่ายผลิต อ่า เมื่อกี้ก็อย่างที่บอก ถ้าเราไม่ได้มียอดผลิตเสื้อ เราก็จะไม่ได้จ้างคนงานมานั่งเย็บเสื้อ ถูกไหมคะ อันเนี้ยก็คือผลิตถึงเกิด ไม่ผลิตก็ไม่เกิด ต่อมาเงินเดือนผู้จัดการฝ่ายผลิต อ่า ตัวนี้เป็น fixed cost แน่นอนเนาะ ยกเว้น ยกเว้นบางโรงงาน ไม่ใช่ไม่มีนะ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ เงินเดือนระดับฝ่ายบริหารของบริษัทหรือองค์กรต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ เขาก็จะแก้ปัญหาวิกฤตที่บริษัทมีสถานการณ์ที่แย่โดยการเรียกระดับระดับสูงมาคุยกันเนาะ ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงทุกคนเอาไว้อะคือไม่มีการ early retire lay off ออกเนี่ย เรามาเรามาปรับโครงสร้างค่าตอบแทนกันหน่อยได้ไหมในช่วงนี้ เพื่อให้บริษัทผ่านวิกฤตไปได้ เขาก็จะมีการประชุมคุยกันในระดับฝ่ายบริหารระดับสูงๆนะว่า เงินเดือนที่มันเป็นฟิกเนี่ย ขอหั่นครึ่งเนาะ จากเคยแสนหนึ่งเหลือห้าหมื่นได้ไหม ส่วนต่างก็จะขอจ่ายตามผลการผลิตหรือผลผลการขายของบริษัท สถานการณ์นะปัจจุบันนี้เนาะมีทำกันแบบนี้เยอะมากนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อเขาจะคีปเพื่อนร่วมงานเอาไว้ให้หมดเนาะแต่บางที่ก็ไม่ไม่ได้เลือกแบบนี้เนาะก็เลือกที่ว่าคัดแต่คนเก่งๆเอาไว้เพื่อให้องค์กรอยู่รอดนะมันเป็นอะไรที่โหดร้ายเนาะช่วงสองปีที่ผ่านมา คัดแต่คนเก่งๆไว้เพื่อรักษาองค์กรภาพใหญ่ให้อยู่รอดเนาะแล้วก็เลือกที่จะ lay off คนที่เอ่อทำทำผลกำไรให้บริษัทไม่ได้ออกไปบางส่วนนะคะ แต่ก็จะมีหลายที่ที่เขาประชุมกันแล้ว แล้วเขาก็ตกลงแบบนี้แหละ ก็คือ fixed cost ของเงินเดือนระดับฝ่ายบริหารเนี่ยหารครึ่งเนาะ อีกครึ่งหนึ่งคุณจะได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทอ่าถ้าเป็นอย่างนี้ในในตารางเนี้ยเงินเดือนผู้จัดการฝ่ายผลิตก็อาจจะกลายเป็น mix cost ก็ได้นะคะ เพราะงั้นอย่ายึดเอ่อที่พี่พยายามเล่าตัวอย่างเพื่อไม่ให้ผู้เรียนอะยึดยึดตารางนี้แล้วแล้วฟันธงไปเลยว่า เงินเดือนผู้จัดการฝ่ายผลิตเป็น fixed cost เท่านั้นนะอะไรเงี้ย คือเราต้องดูสถานการณ์ความเป็นจริงของแต่ละเรื่องในแต่ละขณะเนาะ ในอดีตอาจจะเป็น fixed cost ทั้งก้อน แต่ปัจจุบันอย่างตัวอย่างที่พี่เล่าอะค่ะ ก็อาจจะกลายเป็น mix cost แล้วเนาะค่ะ ต่อมาค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์ทำไมถึงเป็น mix cost อ่า ใครพอจะตอบได้ โทรศัพท์อันนี้ตัวอย่างเนี้ยที่เป็น mix cost อ่ะ พี่ยกตัวอย่างที่มันเป็นบิลของพวก ที โอ ที อ่ะ ไม่ใช่บิลมือถืออ่ะ ที่มันจะมี หนึ่งร้อย บาทจ่าย fix นึกออกปะคะ นาทีละ สาม บาทอย่างเงี้ย ก็คือ variable cost อย่างเงี้ยคือ mix mix cost ที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเนาะว่ามีการจ่าย ยังไงก็ต้องจ่ายใช้ไม่ใช้ หนึ่งร้อย เนี่ย อันนี้คือ fixed cost ที่อยู่ในค่าโทรศัพท์ ส่วนที่จ่ายเป็นนาทีนาทีละ สาม บาทอย่างเงี้ย ก็เป็น variable cost มันเลยกลายเป็น mix cost นะ อันนี้คือตัวอย่างของค่าโทรศัพท์นะคะ เนี่ยอันนี้อันนี้ภาพนี้จะชัดเนาะ ค่าโทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ ศูนย์สองอ่ะ เป็นตัวอย่างของการว่ามันเป็น mix cost ที่ดี ก็คือมันมี fix เนาะ หนึ่งร้อย ทุกๆเดือนอยู่แล้ว กับคุณใช้เยอะนาทีคุณก็จ่ายส่วนที่เป็น variable cost เพิ่มขึ้นมาตามนาทีที่คุณใช้นะคะ ต่อมาค่าโทค่าโฆษณา ค่าโฆษณาก็ก้ำกึ่งนะคะ ในนี้ที่พี่ยกตัวอย่างให้เป็น mix cost ก็เพราะว่ามีส่วนหนึ่งที่จะต้องจ่าย fix สมมุติเดือนละ ห้าพัน นะคะ อีกที่เหลือจ่ายตาม activity ที่คนเข้ามากดไลค์กด engagement อะไรเงี้ย แล้วรวมกันกลายเป็นต้นทุนทั้งหมด แปดพัน อย่างเงี้ย แต่มันคุณจะทำไม่ทำคุณต้องจ่ายค่าบริการดูแลเนาะ ห้าพัน อีก สามพัน เป็น variable ตัวนี้ก็จะเป็น mix แต่ค่าโฆษณาบางบางที่ก็เป็น fixed cost ทั้งหมดเนาะ เช่นจ่ายทุกๆเดือนเลยหมื่นหนึ่งจ่ายให้งบโฆษณาให้กับคนที่มาทำโฆษณาเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยผลลัพธ์ที่ได้แต่ละเดือนไม่ได้การันตีไว้ด้วย จะมีไม่มีผลลัพธ์ก็ไม่รู้ แต่มีทำสัญญาหนึ่งปีว่าจะจ่ายงบโฆษณาให้กับซัพพลายเออร์หนึ่งหมื่นทุกเดือนอย่างเงี้ย มันก็จะย้ายนะคะ จากลูกศรตัวนี้ย้ายมาเป็น fixed cost ได้ หรือมันอาจจะย้ายมาเป็น variable cost ทั้งหมดเลยก็ได้ ถ้าเราคุยค่าโฆษณานั้นกับคนทำโฆษณาไว้ว่าจ่ายตามผลลัพธ์ที่ออกมา เช่นจ่ายตามยอดขาย หรือสมมติช่วงนี้เป็นธุรกิจออนไลน์เนาะ จ่ายตามยอด engagement ที่คนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ย เข้ามามีส่วนร่วม ถ้าเคสแบบนั้นเนี่ย มันก็จะย้ายมาเป็นเอ่อ variable cost นะ โอเค ก็คือหน้านี้ยกตัวอย่างมาพอสังเขปให้เราเข้าใจต้นทุนที่แยกตามพฤติกรรมนะคะ มีผันแปรคงที่แล้วก็ผสมนะคะ ซึ่งอย่างเมื่อกี้พี่ย้ำแล้วนะว่าหน้านี้อย่ายึดติดชื่อแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดเนาะ ต้องดูสถานการณ์จริงในปัจจุบันว่าแต่ละตัวมีลักษณะพฤติกรรมต้นทุนเป็นอย่างไร เราก็จะต้องแยกประเภทให้ตรงตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ